3 จุดอ่อนของผู้ชายรู้ไว้นะคะ แล้วเอาไปมัดใจเขาได้เลยค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือคำชมที่ตรงใจคำชมนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเพศไหนอายุเท่าไหร่ก็ชอบอยู่แล้วเนาะคนเราอยากจะฟังคำที่ positive คำพูดที่ฟังแล้วมีความสุข แล้วก็ต้องตรงใจด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะทำให้แฟนของคุณเนี่ยรู้สึก happy ดีใจนะคะ คุณต้องเลือกที่จะชมเขาในจุดที่เขาคาดหวังแล้วเขาก็อินกับสิ่งนั้น อย่าไปชื่นชมด้วยความแถไปเรื่อย แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องที่เขาจะรู้สึกว่าภูมิใจ ต่อมานะคะ ข้อที่ 2 ก็คือ detail ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่เก็บรายละเอียดในชีวิตนะคะ ละเอียดละอ่อนพิถีพิถันในการใช้ชีวิตประจำวัน คุณจะเป็นผู้หญิงที่ชนะใจผู้ชายได้ เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ชายเนี่ยจะไม่ค่อยพิถีพิถันในรายละเอียด หยิบจับอะไรก็วางตรงนั้นบ้านเบิ้ลอะไรไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นถ้าคุณมาเติมเต็มในจุดนี้ได้บอกเลยว่าชนะใจเขาได้แน่นอน ต่อมาข้อสุดท้ายก็คือการให้พื้นที่อิสระ ข้อนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเนาะมันก็จะมีความแบบสัญชาตญาณในการหึงหวงใช่ไหมคะอยากจะมอนิเตอร์เฝ้าดูเขาอยู่ตลอดเวลาแต่เชื่อฟ้าถ้าคุณนะลงทุนให้พื้นที่อิสระกับเขาบ้างและอาจจะมีวันหนึ่งที่แบบคุณกับเขาต่างคนต่างไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยให้เขาได้หายใจหายคอให้เขาได้คิดถึงคุณบ้าง คุณจะได้คะแนนตรงจุดนี้แล้วคุณจะได้มากกว่าเสีย เพียงแค่คุณรู้ 3 ข้อนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นจุดอ่อนที่ผู้ชายทุกคนเนี่ยมีกันทุกคน และถ้าคุณไปเติมเต็มตรงจุดนี้ได้นะคะ คุณชนะใจผู้ชายทั้งโลกได้แน่นอนค่ะ